ระบบรัฐสภาแยกอำนาจก็คือระบบหน้าที่ของรัฐสภาเป็นแบบแยกอำนาจ นี่เป็นความหมายขั้นต่ำสุดถ้าเป็นความหมายกว้างก็ต้องเติมเต็มให้พร้อมขับเคลื่อน ซึ่งก็แน่นอนว่าอะไรที่เข้าประกอบมันก็ต้องแปลตามเฉพาะกับระบบหน้าที่นั้น เมื่อแก่นถูกหลักธรรมชาติมันจะจัดระเบียบให้อะไรที่ถูกหลักธรรมเข้าประกอบเช่นดังแก่นเพชรตกผลึกที่มันมีแง่มุมที่เป็นเฉพาะให้โมเลกุลเพชรตกผลึกเข้าประกอบจนเป็นเพชรก้อนใหญ่ ดังนั้นด้วยเหลี่ยมมุมเงื่อนไขที่เปิดจึงไม่จำเป็นต้องพูดต่อมากเอาแค่ระบบขั้นน้อยสุดที่พร้อมขับเคลื่อน รูปธรรมโครงสร้างระบบก็มีส่วนประกอบเท่าที่ยกมามี7ข้อ ข้อที่1 2 3คือส่วนที่เกี่ยวกับโครงสร้างหน้าที่ของรัฐสภา ที่แบ่งเป็น3กลุ่มนั่นก็ด้วยเรื่องชี้นำเร่งรัดถอดถอน ผลแปลตามหน้าที่อื่น ข้อที่4เป็นมาตรการแสดงความพึงพอใจการทำหน้าที่ของวุฒิสมาชิก ก็คือมีการต่อสายดินยึดโยงกับประชาชนให้ตรงตามกฎแห่งกรรม ข้อที่5ก็เกี่ยวกับการเลือกตั้ง มีการเสริมเรื่องการเลือกตั้งระบบนโยบายเข้ามาแทนระบบปฏิริษีและที่ใช้ในรัฐธรรมนูญฉบับที่18ข้อที่6เกี่ยวคุณสมบัติของสมาชิกรัฐสภาเพิ่มเติมก็มีพูดกันมามากแล้วก็ยกพอเห็นภาพ ข้อที่7ก็เช่นกันเกี่ยวกับการกระชับอำนาจตุลาการเข้ามา การลงรายละเอียดอะไรลงไปนั้นจะยากถ้าไม่เห็นองค์ประกอบทั้งหมด จึงเพื่อง่ายก็ต้องบอกว่าอันนี้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่16ปี2540เป็นฐาน ฉบับที่16นั้นพอใช้ได้แล้วก็เหมือนที่เคยพูดในเรื่องความดีเลวว่าสาระอยู่ที่ทิศทางหรือวิญญาณ ก็เหมือนถนนที่การสร้างดีอยู่แล้วแต่ได้ผิดมันผิดที่ทิศทางคือแทนที่จะสร้างไปสวรรค์กลับสร้างไปนรกแต่วิธีการสร้างนั้นดีพอใช้ได้แล้ว ผลบางอย่างก็สามารถยกมาได้เหมือนยกสะพานสำเร็จมาไว้ในเส้นทางใหม่ หรือถ้าจะเปรียบคน หากไปดูเสื้อผ้าอาภรณ์ดูที่เครื่องประดับหรือดูที่สัญญาว่าจะทำสัญญาว่าจะให้มันก็ดีอยู่แล้ว แต่ที่ไม่ดีก็คือจิตวิญญาณ รัฐธรรมนูญฉบับที่16ก็เหมือนกัน จิตวิญญาณคือบทที่6หมวดที่ว่าด้วยรัฐสภามันไม่ดี เมื่อเราข้อที่1 2 3เข้ามาแทนให้ที่เหลือพอใช้ได้ และเมื่อนำเข้าประกอบก็ต้องสร้างความกลมกลืนอะไรที่แปลตรงกับเรื่องหน้าที่ของรัฐสภามันก็ต้องเปลี่ยนจากที่มีในรัฐธรรมนูญฉบับที่6ไป ตัวอย่างเช่นประธานวุฒิสภาเป็นประธานรัฐสภา รัฐมนตรีไม่ต้องพ้นจากตำแหน่งสส สสไม่ต้องจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่าแต่ของสวยังคงอยู่ เรื่องสังกัดพรรค90 วันนั้นตัดออกไม่ใช่หดให้สั้นแต่ตัดออกเลย การเลือกตั้งเป็นสิทธิ์ไม่ใช่หน้าที่ และการก็คือให้พรรคการเมืองเกิดง่าย พอเราเห็นภาพมากขึ้นอย่างนี้ก็สามารถสาธยายรายละเอียดทั้งหลายได้โดยเฉพาะส่วนขาดเท่าที่จะเป็นของข้อ 1 2 และ 3 ส่วนข้อ 4 และ 5 นั้นจะพูดหนัก ข้อ 6 ข้อ 7 ยกมาไว้เป็นส่วนประกอบเท่านั้นเอง